จะขอสุรศรี ตายห่า
ไม่มีใครรู้ว่าผมจะร้องเพลงอะไร เขาบอกคำรักต้องเผชิญฟันฝ่า สุดขอบฟ้า กว้างไกล จะเหนื่อยจะจนต่างดิ้นรนกันไป จะอยู่แห่งไหนหนอความจริง มองบนฟ้า มีแสงดาวดาวเปลี่ยวเงา บ้างหรือเปล่าดาวไม่เป็น ดังเช่นเรา เธออยู่สูงดูสวยเด่นใครแลเห็น ก็หมายปองฉันแอบมอง ยังค่ำคืน เธออยู่สูงสวยสง่า เป็นนางฟ้า ในอ้อมใจ ฉันจึงไต่ ไปไม่เทียม เขาบอกคำรักต้องเผชิญฟันฝ่า จนสุดขอบฟ้า กว้างไกล จะเหนื่อยจะจนต่างดิ้นรนกันไป จะอยู่แห่งไหนหนอความจริง เธอฟ้า มีแสงดาวดาวเปลี่ยวเงา บ้างหรือเปล่า ดาวไม่เป็น ดังเช่นเรา เธออยู่สูงดูสวยเด่น ใครแลเห็นก็หมายปองฉันแอบมอง เพียงข้ามคืน เธออยู่สูงสวยสง่า เป็นนางฟ้า ในอ้อมใจ ฉันจึงไต่ ไปไม่เทียม มองบนฟ้า มีแสงดาวดาวเปลี่ยวเหงา บ้างหรือเปล่า ดาวไม่เป็น ดังเช่นเรา เธออยู่สูงดูสวยเด่นใครแลเห็นก็หมายปองฉันแอบมอง จนค่ำคืน เธออยู่สูงสวยสง่าเป็นนางฟ้า ในอ้อมใจ ฉันจึงไต่ ไปไม่เทียม พร้อมแล้วมั้ง พี่องค์พร้อมยัง โอ้ยอากาศร้อนมากเลยครับข้างบนนี่อากาศร้อนมากๆ ตุ้มไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ฮะ
ไม่ก็ดังกว่าคนอื่นเขา โดนรถชนอีกแล้วเหรอ
อืม ออกมาหน้าบ้านโดนชนเนี่ย ไม่เป็นไรโชคดีคนโชคดี โชคดีทรัพย์โชคดีซ้อน บอกเป็นเพราะร้องเพลงยมบาลหรือเปล่าวะ
อ๋อก็ขอแล้วอ่ะขอแล้วก็ผมกำลังจะบอกว่าใครอยากฟังเพลงอะไรก็ขอ เดี๋ยวเพลงไหนเล่นได้จะเล่นให้ฟัง อ๋อไม่มา ใครนะครับ โอ้ผมร้องได้ไม่จบหรอกเดี๋ยวติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน
ว่าไงคะ ยืนร้องเดี๋ยวมั้ย
หนังเหนียวนะ อะไรนะครับ เพลงยอดรัก
ผู้คนก็เป็นอย่างนอนอย่างนี้เรื่องราวมากมีสีสันมากมาย คนเราตั้งแต่เกิดจนตายต้องวนเวียนว่ายวัฏฏะสงสาร น้ำไหลมาจากไหนไหลมาไหลไปไหลทวนขึ้นฟ้า ท่วมท้นหล่นเทลงมา เป็นหนแสนหาเป็นฟ้าทลาย ภูเขา ละลายมาเป็นคอนกรีตซีเมนต์ตึกงามลุ่งเรือง สร้างแล้วสร้างเราเป่าเปลืองพบคนสร้างเมืองให้เป็นสีเขียว เพราะคนต้องการ ตั้งแต่เกิด จนตาย สู่จุดหมายปลายทาง รักและสร้าง ศรัทธา ปรารถนา เรื่องรอง ถึงมันเกิด พันลอง ให้พี่น้องได้ชื่นชมความหายโหม เหน็บหนาวความปวดร้าวคือความหวัง ความมุ่งมั่น เป็นพลัง ต้องรอยัง มุ่ ไป ผู้คนก็เป็นอย่างโน้นอย่างนี้เรื่องราวมากมีสีสันมากมาย คนเราตั้งแต่เกิดจนตายต้องวนเวียนว่ายวัฏสงสาร เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้แหละนะฟ้าคงได้ยินดินคงได้ฟัง ทำนองก้องในภวังค์ คือเสียงละครังที่ไกลแสนไกล ไกลแสนไกล ไกล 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 แสนไกล อ้าวลูกสาวมาเว้ย อ๋อ ส่งที่ไหน โอเค ต้องคอยดูแลกันนะ ใช่ กลางคืนแล้วถึงเวลานอนก็ต้องนอนกันนะ ห้ามคุยกันนะ ได้ข่าวคุยกันให้เจียวเลยลูกสาวก็ มาสนุกกันดีกว่านะครับ ยามเย็นไปเดินเล่นบนคันนาฟังเสียงนกเสียงกาท้องทุ่งนาพาสุขใจ สดเขียวเป็นเลียวเป็นพุ่มดิน ดำน้ำชุ่มทุ่งพองสดใส เกษตรกรเมืองเกษตรกรรม ขาดไทยหวานดำชุ่มฉ่ำทั่วไทย ฝูงควายฝูงวัวเต็มทุ่งเกษตรกรเลืองลุงบ้านทุ่งแสนสบาย ควายอย่าเอาไปฆ่า นานะอย่าเอาไปขาย ให้ทนดิ้นรนทนสู้ถ้ารัฐบาลอุ้มชูก็คงได้อยู่กันสบาย บ้านเราป่าเขาก็น่ามอง น้ำโคลนน้ำของไม่ต้องกรองต้องกัน สดใส น้ำใจสะอาดอยู่รวมมิตรรวมญาติอากาศศักดิ์ศรี คนงามคนงามอยู่ตามนาเก็บผักหาปลาตามภาษาน้องพี่ แก้มน้องก็ช่างเต็มอิ่มยามหัวเราะยามยิ้ม หน้าตาสวยดี ควายอย่าเอาไปฆ่า นานะอย่าเอาไปขาย ให้ทนดิ้นรนทนสู้ถ้ารัฐบาลอุ้มชูก็คงได้อยู่กันสบาย บ้านเราป่าเขาก็น่ามองน้ำโคลนน้ำของไม่ต้องกรองต้องกัน สดใส น้ำใจสะอาดอยู่รวมมิตรรวมญาติอากาศศักดิ์ศรี คนงามคนงามอยู่ตามนาเก็บผักหาปลาตามภาษาน้องพี่ แก้มน้องก็ช่างเต็มอิ่มยามหัวเราะยามยิ้ม หน้าตาสวยดี สวยจริงๆนะน้อง เฮ้
อีกสองเพลง หอมแผ่นดินหอมกลิ่นลำดวน หอมอบอวนเข้าไปถึงสวง มืดแล้วตะวันลาลวง
อันละว่ามืดแล้วตะวันลาล่วง
หอมกว่าใดทั้งปวงโอ้เจ้าลำดวนดง หอมมาลาไม้ป่าหน้าแล้ง ดอกสะแบงเจ้าหมุนลอยเล่นลม ดอกพยอมเจ้าหอมชวนดม
ดอกพยอมเจ้าหอมชวนดม
หอมกลิ่นโคลนตมทุ่งนาฟางข้าว หอมดอกเกลือชาวไร่ชาวนามันหอมยิ่งกว่าเมืองกรุงน้ำเน่า อยู่บ้านนอกหอมดอกลำดวนเมืองกรุงอบอวนไปด้วยควันพิษมึนเมา มันโลกมันร้อนจะหาอะไรบรรเทา
อกมันร้อนจะหาอะไรบรรเทา
คิดฮอดบ้านเฮาดินที่เคยเกิดกาย ไกลบ้านผักไหมเมืองสุรินทร์ หอมแผ่นดินยังติดตรึงหัวใจ ลำดวนเจ้าหอมไปไกล
ลำดวนเจ้าหอมไปไกล
ปลูกเอาไว้ให้มันหอมแผ่นดิน หอมดอกเกลือชาวไร่ชาวนามันหอมยิ่งกว่าเมืองกรุงน้ำเน่า อยู่บ้านนอกหอมดอกลำดวนเมืองกรุงอบอวนไปด้วยควันพิษมึนเมา ก็โลกมันร้อนจะหาอะไรบรรเทา
โลกมันร้อนจะหาอะไรบรรเทา
คิดฮอดบ้านเฮาดินที่เคยเกิดกาย จากมาไกลบ้านผักไหมเมืองสุรินทร์ หอมแผ่นดินยังติดตรึงหัวใจ ลำดวนเจ้าหอมไปไกล
ลำดวนเจ้าหอมไปไกล
อยากปลูกเอาไว้ให้มันหอมแผ่นดินอยากปลูกเอาไว้ให้มันหอมแผ่นดิน
อื้อหือ
อีกเพลงหนึ่ง
เราอย่างก็ happy
เขาให้อีกเพลงหนึ่ง พี่หงร้องสาวบางโพให้ฟังหน่อย
ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้ ลุงตุ้มร้องสาวบางโพให้ฟังหน่อยเพลงสุดท้ายครับ เขาบอกว่าให้อีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวยังมีอาจารย์กบรออยู่ อยากร้องเพลงอะไรอ่ะ
เขาขอสาวบางโพก็สาวบางโพให้เขาเลย หรืออย่าเพลงอื่น เดี๋ยวเขาเฟี้ยงรองเท้าขึ้นมาแล้วมันเปลี่ยนเพลงอื่นอ่ะ
อ่ะก็ อ่ะเลยอีกเพลงหนึ่งเอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรเลย เอาเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงอะไรฉันก็เต้นได้หมด
เออ
โอ้เล่นมาจนจบแล้วเพิ่งรู้ว่าไอเสียงกีตาร์ไม่ออกมอนิเตอร์ <laughs> ให้เต้น ช่วยผมร้องด้วยนะ มารวมกันเข้าจะกอดเขาอยู่ทำไมเดี๋ยวมันจะสายมิตรสหายก็จะคอยแต่มัวสบายอยู่เลยเพื่อนเอ้ย เพื่อนไทย เลือดไทยในกายเราสู้แต่เก่าต้นตระกูลมันยังไม่สูญในตัวคุณมีมากมายมาเถิดเพื่อนหญิงเพื่อนชายมาเพื่อนทั้งหลายมารวมกัน มารวมกัน เรามีเพื่อนชาวนาเราอยู่กับป่าอยู่กับทุ่งอยู่ตามเขาสูงเขาจะมุ่งลงมารวมมวลประชามาพลิกฟ้าเอาแผ่นดิน พลิกฟ้าเอาแผ่นดิน เรามีเพื่อนกรรมกรเราสู้แต่ก่อนมาตั้งนานอยู่ตามโรงงานเรามาประสานร่วมกันมาเป็นอำนาจฟาดฟันมารวมกัน มารวมกัน เอารีบหน่อยเธอประชาเร็วมารวมกันรวมชนทุกชั้นขับไสไอ้กันและสมุนขจัดเหล่านายทุนชาติสถุนอเมริกา อเมริกา ตี เข้าไป ตี เข้าไป อยู่กับป่าอยู่กับทุ่งอยู่ตามเขาสูงเขาจะมุ่งลงมารวมมวลประชามาพลิกฟ้าความแผ่นดิน มาพลิกฟ้าความแผ่นดิน เรามีเพื่อนกรรมกรเราสู้แต่ก่อนมาตั้งนานอยู่ตามโรงงานเรามาประสานร่วมกันมาเป็นอำนาจฟาดฟันมารวมกันมา รวมกัน รีบหน่อยเธอประชาเร็วมารวมกันรวมชนทุกชั้นขับใส่ไอ้กันและสมุนขจัดเหล่านายทุนชาติสถุนอเมริกา
มา
อเมริกา มารวมกันเขาจะกอดเขาอยู่ทำไมเดี๋ยวมันจะสายไม่สายก็จะคอยอย่ามัวสมอยอยู่เลยเพื่อนเอ้ย เพื่อนไทย จะกอดเขาอยู่ทำไมเดี๋ยวมันก็สายไม่สหายก็จะคอยอย่ามัวสมอยอยู่เลยเพื่อนเอ้ย เพื่อนไทยอย่าทำสมอยอยู่เลยเพื่อนเอ้ยเพื่อนไทยอย่าทำสมอยอยู่เลยเพื่อนเอ้ยเพื่อนไทย สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยว พบกับอาจารย์กบนะครับ สวัสดีครับ
นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับวงบรรพชนอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ เราจะปิดเวที